คิดยังไงกับการที่ลาออกจากงานประจำมาทำเกษตร
อืมจริงๆช่วงแรกก็ ตัดสินใจยากเหมือนกันนะเพราะว่า ผมก็ยังเด็กอยู่เนาะก็ยังรู้สึกว่า ยังอยากหวือหวาอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
ใช่ครับ
อยากใช้ชีวิตให้คุ้ม
ใช่แต่ว่า
อืม
สุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ทำตอนเนี้ยก็แบบรู้สึกว่าจะเป็นการที่เรียนรู้ช้าไปประมาณหนึ่งแล้วใช่เดี๋ยวจะไม่ทัน
อืมตามไม่ทัน อ่าเพราะว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ก็เยอะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันมีหลากหลายอืม
ใช่ก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะลองสักตั้งหนึ่งใช่ครับ แรกๆมาก็มาฝึกงานก่อนนี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยยกขึ้นโคกนะครับใช่
อืม
นะตามพ่อไปเรื่อย
ถ้าเป็นตัวพี่เองก็คือทำงานบริษัทมาก่อน
ๆอืมเหมือนผมเลย
อืมใช่
ใช่
แล้วก็กลับมาดูแลสวน เพราะว่าคือถ้า
อืม
คนจันทร์เขาก็หนีไปไหนไม่พ้นอยู่แล้ว
อ่าได้
อืม
ถ้าไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวจะไม่รู้เลย